สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับนะฮะ นะครับมาดูพระกุวัดมหาวันกันนะฮะนะครับ นะฮะ เป็นพระพิมพ์ตื้นนะครับนะฮะ ลักษณะคล้ายกับพิมพ์ใหญ่มากนะฮะนะครับต่างกันที่หน้าโหนกกว่ากันนะฮะหลวงปู่หน้าโหนกกว่า นะฮะ นะครับ มุมนี้แลเห็นเหลี่ยมเหลี่ยม เกศสวยนะนะครับนะฮะ ใบหน้าจมูกหลวงปู่ก็โอเคอยู่ นะฮะนะครับ นะฮะ ภาพไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะนะครับ นะฮะขยาย นะฮะ มืดไปหน่อยขออภัยนะฮะ นะครับ นะครับเป็นพระ พิมพ์ตื้นนะฮะนะครับ หน้าโหนกนะฮะนะครับลองดูฝั่งนี้มั่งนะฮะว่าจะชัดไหม นะฮะนะครับ นะฮะไล่ขึ้นไปให้ดูทีละจุดนะครับ นะฮะ ตื้นตรงนี้นะครับพี่ๆนะครับ นะวงแขนด้านนอกนะฮะนะครับ นะครับ แก้มป่องพระพิมพ์นี้แก้มป่อง นะฮะแก้มจะเหมือน จะทรงนี้นะฮะแก้มป่องนะครับ นะฮะ นะครับ นะฮะเอาสั้นๆนะครับนะฮะ นะฮะ นะครับภาพไม่ชัดก็กลัว กลัวพี่ๆรับชมนะฮะไม่มีความสุขนะฮะนะครับนะฮะ นะครับ พระองค์นี้หลังสวยนะ นะฮะ นะครับ นะฮะหลังสวย นะครับ นะฮะ ดูมุมเอาพระออกหน่อยนะฮะไหนๆก็ดูแล้วดูให้ครบทุกองค์นะฮะนะฮะเหลี่ยมนี้นะครับเห็นไหมครับ นะฮะ สมบูรณ์ไปทุกอย่างเลยนะฮะนะครับนะฮะ นะครับมาถึงตรงนี้นะฮะนะฮะ นะครับ นะฮะรอยดันนะฮะนะครับเห็นเห็นเห็น เห็นอ่า เห็นรอยดันไหมครับเขาทิ้งร่องรอยไว้นะฮะนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะ นะครับพระกุวัดมหาวันนะฮะ นะครับ พิมพ์ตื้นนะครับ นะครับ สวัสดีครับ